โยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม The Ark of Craft Dinosaur นะครับผม เป็นเกม Survival นะครับ ในบนมือถือ ก็เป็นเกม Ark นะครับ Ark บนมือถือแหละ พูดอย่างนี้ก็ได้ฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ใน ความมืด อาจจะกระตุกเล็กน้อยนะครับเล็กน้อยถึงปานกลางแล้วมั้งไม่เล็กน้อยแหละผมว่าน่าจะเยอะเลยแหละ โอเคผมว่ามันตัดไม้ดีกว่าฮะ ปึ๊บ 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 ผมก็ได้ลองเล่นมาแล้วสักนิดหนึ่งอ่ะ ก็ได้รู้ว่ามันวิธีคราฟของวิธีฟาร์มมันทำยังไงบ้างอ้าวขวานกูแตก ชิบหายละ ครับไปสิครับรออะไร ปึ๊บ เยอะครับเยอะครับ ก็ฟาร์มมานิดหน่อยนะครับ ก็ไม่ได้มากเท่าไหร่ฮะเอาเฮ้ยเอาขวานมาตีดิลูกเออ โอเค ตอนนี้น่าจะพระจันทร์ขึ้นครับผมเพราะว่ามันสว่างมากเลย ปึ๊บวิ่งดิ อ๋อตอนนี้หิวข้าวลืมดู เดี๋ยวผมพาไปดูไดโนเสาร์ครับ อยู่ไหนเอ่ย อ้าว ไดโนเสาร์ไปไหนหมดล่ะ ทุกทีแม่งก็มาอยู่ใกล้ๆกูไม่ใช่เหรอ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเก็บไปรีบไปก่อนนะ โอเค นั่นไงครับเราเจอไดโนเสาร์หนึ่งตัวแล้ว ตัวอะไรวะ เล่นอ้าวตัวเดี๋ยว เอ๊ะตกน้ำตกน้ำเฮ้ย เป็นไรไหมเนี่ย ไม่เป็นไรนะครับตกน้ำไม่เป็นไรโอ้โห โคตรสุดยอดไหนขอดูชื่อนี้ชื่อว่าอะไรเอ่ยเฮ้ยอย่าเพิ่งบินดิเฮ้ยเอ้า อะไรอ่ะ อ่านไม่ทันฮะ บินไปละช่างแม่งแล้วกัน หาเก็บเบอร์รี่ต่อฮะ นี่ไหม ไงผมเจอไดโนเสาร์อีกตัวแล้ว อะไรเนี่ย น่าจะชื่อว่าสเตโกซอรัสหรือเปล่าครับถ้าจำไม่ผิดนะ ไหนลองตีสิ ปึ๊บใช่ไหมครับ อ้อมหลังครับอ้อมหลัง นี่วิธีแบบฉลาดครับอ้อม อ้อม เอ้ยใช่ไหม อ้อม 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 ตีก็ไม่โดนนะสิตีก็ไม่โดนสิ นี่ นี่ นี่นี่ถ้าตัวแรกที่ เราเอ้ยไม่ใช่ดิ เราสามารถทีมมันได้นะครับผม อ้าวไม่ทันครับ มันตายไปแล้ว เราสามารถทีมได้ครับ เดี๋ยวค่อยทีมกันดีกว่านะเดี๋ยวผมขอฟาร์มไปก่อน ขอของเยอะก่อนตอนนี้ โอเค กระตุกกระตุก มันน่าจะโหลดแมปนะครับ ผมเพิ่งเข้ามาเล่นเมื่อกี้นี่ โอเค อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อทรายครับผมเอามืดอีกแล้ว ถือ เอาเนี่ยแหลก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 อะไรเอ่ย นี่กล่องอะไรเนี่ย กล่องของขวัญนะครับ New Year Gift ปีใหม่ <coughs> ก็เสียงดังไม่ได้ครับผม ก็ดึกมากแล้วตอนนี้ ฟาร์มไม้ก่อน ปึ๊บ โอเค ตรงนี้ต่อครับ ตีไม่โดน ตีโดนดิ เอา เป็นไรเนี่ย ตีไม่ได้ครับตอนนี้ อ่ะ ช่างมันครับ เหลือตั้งหลายต้น เอ้ย เดี๋ยวเก็บเบอร์รี่กันนะ โอเค <coughs> ตอนนี้ก็เช้าแล้วครับผม จะถือทอร์ชไปทำไมเนี่ย เปลืองไฟ ประหยัดน้ำหน่อย ไม่ใช่ดิ ประหยัดไฟ พูดผิด ขอฟาร์มไม้กันครับ ช่วงนี้ ฟาร์มไม้กับเบอร์รี่ฮะ เอาไว้ เอา ขวานกูพังเงี้ย เอาไว้เทมสัตว์ครับผม เพื่อขี่ ชิบหาย ไม่มีหินนะ หินดีไม่มีฮะ ไม่เป็นไรฮะ โอเค พังยังเนี่ย เดี๋ยวนะ แล้วหินกูจะไปหามันจากไหนเนี่ย หินมันน่าจะอยู่บนภูเขานะครับผม นี่ก็หินใช่ไหม นี่ใช่หินไหมเนี่ย กูจะโดดทำไมเนี่ย อ๋อ หินเคครับ เป็นก้อนอิฐแหละ ปึ๊บ มีอะไรไหม ไม่มีอ่ะ นึกว่าจะอยู่บนภูเขาครับ อ๋อ นี่ไง นี่ไง ผมเจอมาแล้ว ใช่หินไหม น่าจะใช่นะครับ จะขึ้นไปไงเอ่ย โดดขึ้นไปไหม ไปไหม ไม่ได้ ได้ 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 เฮ้ย ได้ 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 โหย โคตรเจ๋งเลยนาย ใช่หินไหม เดี๋ยว แหลก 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 อะไรเนี่ย นายกำลังจะโหลดแมปอยู่ครับ นี่เราได้หินมาแล้ว อ้าว โอ้โห มัวแต่ดูหิน เกือบลืมฮะ เกือบตายไหมล่ะ หิวข้าวเลยสิ กินเนื้อไป เนื้อสเตโก เฮ้ย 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 ตก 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 ขึ้นมาบนนี้แล้วก็ เอาให้มันสุดๆครับ หาหินต่อ แล้วมันมีเบอร์รี่อยู่แถวนี้ จะขึ้นไปไงเนี่ยเฮ้ย เอ้า เดี๋ยว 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 เมื่อกี้อะไร มันจะปีนได้นะครับผม ปีนได้ครับ เก็บเบอร์รี่ดิลูก เก็บดิ เก็บไปลูกเอ้ย เก็บ เก็บ เก็บเยอะ จะเอาไปเทมไดโนเสาร์ไง เก็บนี่ไปด้วย โอเค ขึ้นต่อไป เดี๋ยวคลิปแรกผมขอฟาร์มของไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวค่อยเทมไดโนเสาร์ดีกว่า หรือจะเทมดี ก็ไม่แน่ครับผม ไม่แน่ฮะ ฟาร์มต้นไม้ไปด้วย เดี๋ยวนะ ครับขวาน โอเค เอาไม่ใช่ โอเค ไหนขวานอะ ไหน ตัดมันลู เฮ้ยผิดอันเฮ้ย นี่ ตัดไป ตัดสิ เอาอีก แรงอีก แรงอีกเอาไม่ใช่นะ โอเค ได้มาแล้วหนึ่งต้น ขึ้นไปอีกได้ไหม ผมชอบมุมมองนี้ที่สุดเนี่ย เห็นไหมตัวคนเนี่ยจะได้นึกง่ายครับผม เดี๋ยวนะขอดูครับติ้งหน่อย มีอะไรบ้างอ้าวเข้าไปดิ อ๋อมีเหล็ก มี ทรายมีไม้มีกระดูก มีไฟเบอร์มีเชือกมี หินอิฐบล็อกนะฮะแล้วก็เหล็กแผ่นเหรอ แล้วก็อะไรเนี่ย หนังปะ ไม่ใช่หนังดิ อะไรไม่รู้อะ ช่างมัน เราไม่แคร์ซะที่ไหนเล่าโอ้ นี่เราเจอหินอะ เดี๋ยว กูจะตีหินแม่งเสียเก็บเบอร์รี่มึงจะเอาไงกูเนี่ย โอเค ตีไป หินบีครับผมหินบีฮะ ไม่ต้องพวนนะ <laughs> ปึ๊บ โอเค แล้วเหล็กเนี่ยโอ้เจอเหล็กแล้วครับเจอเหล็กแล้วใช่เหล็กไหมใช่สิเดี๋ยวก่อนไปเก็บเบอร์รี่ก่อน งกครับงก <laughs> ปึ๊บนี่ไงล่ะ ไงล่ะอะไรเนี่ย เก็บไป เก็บไป เหล็กได้เหล็กครับเหล็กเยอะครับแถวนี้ ตี ตีอีก แรงอีก แรงอีกอ่ะยังไม่เลิกครับผม มันติดคำพี่เจมส์สกิททีวีครับผมอ่ะมืดแล้วนี่หว่าอ๋อมันน่าจะเป็น อะไรเวฟต่อเวฟหรือเปล่าไอ้มันจะนับถอยหลังอ่ะ นะได้มากี่อันเมื่อกี้เนี่ย กดผิดเดี๋ยว ได้มาทั้งหมด10อันฮะไหนลองคาบมาดิ จะคาบไปได้ไหม ต้องการอีก2อ่ะ เอาไม่ใช่ใช้มือดิใช้ เขาเรียกอะไรวะลืม คาบไปก็ได้เหลือเฟือครับ เหลือเฟือ แล้วกูจะโดดทำไมเนี่ย แล้วกูจะ อ๋อนึกว่าใช้มือตีอยู่ตกใจหมด แหม ตีไปลูก เอาอีก มึงจะเช้าหรือมึงจะค่ำกันเนี่ยเอา สักทีดิ แล้วไปตัดไม้ทำไมเนี่ย ลืมอ่านชื่อเนี่ย อะไรมึงเนี่ยเอาตัดไม้ก็ตัดนะ นี่พอใจยังพอใจยัง นี่ โอเค ไม่มาเขียนเอ้ยไดโนเสาร์ ตัวอะไรเอ่ย ใช่แรปเตอร์เปล่าครับเนี่ย อ่ะมันไม่ตีเราสงสัยจะไม่ใช่เอ้ยมันตีแล้วไม่น่าเลย อ๋อแกรี่มีมัสครับผม เฮ้ยเดี๋ยวมันเป็นสัตว์กินพืชไม่ใช่เหรอทำไมมาตีเราเนี่ย ชิบหายละ เอ้ยอย่าตีดิ อย่าตีดิโอ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลก อ่ะเฮ้ยทีมได้ครับผม งั้นทีมไปเลย ปึ๊บเอ้ยขี่ไดโนเสาร์แล้วโว้ยได้ขี่ไดโนเสาร์แล้วโอ้โหวิ่งเร็วมาก มันเป็นสัตว์กินพืชนะครับ แต่ว่าทำไมมันมาตีเราอะ ว่ะ งงเลย ทำไมมันตีเราวะ อ๋อมันอาจจะป้องกันตัวมันก็ได้ครับผมช่างมันนะเราให้อภัย เดี๋ยวกูลืมดูเหี้ยเกือบตายไง เนี่ย โอเค เบอร์รี่ไป เยอะเยอะ โอเคน่าจะอยู่อีกนานนะไป เฮ้ยเจออะไรเนี่ย ตัวอะไรวะ โอ้หางตุ้มนะหางตุ้มตีดิ โอ้โหตีโคตรแรงเลยแกรี่มีมัสกู เฮ้ยไม่เอาชิบหายแกรี่มีมัสกูตายละ จะเรือเลยสัตว์เลยไม่เอา เฮ้ย เก็บก่อนครับงก ยังไล่กูไปเนี่ยยังไล่โอ้โหเดี๋ยว วิ่งสิรออะไร งกครับงกก่อนตอนนี้ เดี๋ยวไม่มีอะไรกินนะ ตามมาไหมเนี่ย น่าจะไม่ตามนะครับ ไหนวะ โอเคไม่ตามแล้ว ตอนนี้คอยเก็บเบอร์รี่ก่อนครับเมื่อกี้แม่งตีโคตรแรง งั้นเก็บเบอร์รี่ไปเทมันเลยดีกว่า เอางั้นเลยก็ได้ ปึ๊บ เบอร์รี่ไหนเอ่ยหมดยังหมดแล้วเหรอ โอ้ยไงนี่ไง เฮ้ยอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย คอมปี้เหรอ ใช่ไหม ไม่รู้อะตีไปก่อน โอ้ตีเบามากเลย สบาย มีเนื้อด้วย งั้นก็ เรียกอะไรเซลไป โอ้ย รสชาตินี่เข้มข้นจริงเลย ขอไปฮะ โทรศัพท์ผมกากมันแหลก นี่ไง เราเจออีกแล้ว ขอเก็บเบอร์รี่ก่อนเดี๋ยวพ่อขอเก็บเบอร์รี่ก่อนเดี๋ยวพ่อไปจับมาทุกนะ มีกี่อันละ มันต้องการ40ชิ้น โอ้โห อีกนาน โอ้โห อีกนานครับผม ผมว่าค่าเอาเนื้อดีกว่า จะดีกว่าเยอะเลย ใช่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวกูจะตีมัน มันเก็บเบอร์รี่ โอ้ย อะไรกับมึงเนี่ย เป็นกล่อง เก็บสิครับรออะไร ตีโกมานี่หน่อยเร็วลูก นี่หน่อยน้องตี น้องตี วิ่งไปไหนลูก นี่ นี่เนี่ย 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 อุ๊ย เจ็บ นี่เนี่ย อ้อมหลังครับ อ้อมหลัง เฮ้ย อย่าลื่นทำไมนะเนี่ย เอา เดี๋ยว เอาชิบหายแล้วกู เอา เกิดอะไรขึ้น เอา นี่กูเป็นอะไรเนี่ย เอา ไม่ โอ้โห ว่าอยู่ไหมตีเบาจังเหี้ย ใช้มือตี ตีมันลูก ตีมัน อย่ายอมแพ้ลูก นี่ ไงล่ะ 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 กว่าจะตาย นี่ครับ กินเครมาก่อน ปึ๊บ เนื้อ เพิ่มเลือดก่อนครับ โอเค เดี๋ยวขอครับขวานก่อน ต้องการเหล็กเนี่ย เดี๋ยวขึ้นเขาไปอีกรอบดีกว่า สัก2อันนี่ด้วย ไป ผมขอขึ้นเขาอีกรอบก่อนนะ จะไปเอา เหล็ก ไอรอน มันจะ อยู่ตรงไหนบ้าง เก็บหินไว้ด้วยก่อน ไว้หินหมดละ กดได้ป่ะ ว่าไงหางตุ้งเอ้ย เดี๋ยวดิ เฮ้ย กูไม่ได้ทำร้ายมึงเลย เดี๋ยว อะไรของมึงเนี่ย เฮ้ย โอ้โห นี่พวกมึงเป็นสัตว์กินพืชจริงปะเนี่ย ทำไมต้องทำร้ายมนุษย์วะ สัตว์กูยังไม่ทำอะไรที่ไอ้เลย เฮ้ย อะไรดิ ไม่เอา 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 รักกัน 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 เป็นคนไทยต้องรักกันดิ ลืมไป มึงไม่ใช่คนไทย มึงเป็นไดโนเสาร์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ เอ้าเฮ้ยกูไม่ได้จะตีมึงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูจะตีเหล็กเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวกูชิบหายเนี่ย นี่เนี่ย นั่นไงเดี๋ยวขอเหล็กก่อนเดี๋ยวขอเหล็กก่อนเดี๋ยวอย่าพึ่ง วุ่นวายจังเลย เดี๋ยวดิ ขวานออกมาดิ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย พูดไม่ฟังเหรอ ทำไมต้องฆ่าทำไมต้องตีมนุษย์ด้วยเอ้า ทำไมต้องมาฆ่ามนุษย์ด้วย เป็นสัตว์กินพืชไม่ใช่เหรอเราเนี่ย ชิบหายช่องเต็ม เอาไปทิ้งดีอันนี้แหละ ดรอปไป ไม่เทมฮะไม่เทม อะไรตีกูเนี่ย คอมปี้ กูไม่เทม กูไม่เทมโอ้ยนี่ดีกว่า วุ่นวาย ปึ๊บ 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 โอเค อย่าเพิ่งลูกอย่าเพิ่งเดี๋ยวพ่อขอเก็บเบอร์รี่ก่อนเดี๋ยวพ่อมาเทม โถเบอร์รี่พ่อไม่พอเพราะอะไรไม่ได้เทมไง เฮ้ยเย็นๆดิเฮ้ย ขอเก็บเบอร์รี่ก่อนไม่ได้ไง ขอเก็บเบอร์รี่ก่อนเดี๋ยวดี ดูว่าอยากให้เทมโดอยากให้จับมากใช่ไหมได้ ไม่เขียนเลยนะโอเคพอดีเลย มา จับปุ๊บปิดคลิปก่อน จับก่อนปิดคลิปครับ นี่ อยู่ที่ฟูโอเคทีมแม่งเลยอยากให้กูจับใช่ไหมได้ นี่ได้สักทีอ้าวเดี๋ยวเสือกบักอีกเดี๋ยว อ้าวลูก อ้าว ไปวิ่งอ่ะ ลูกกูบักเหรอ ไม่บักดิมันก็วิ่งได้เฮ้ยลูกมานี่ก่อนมานี่ก่อน จะไปไหนแล้วเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวจะไปไหนแล้วเฮ้ย เดี๋ยวดิ เอ้าทำไมผมนั่งแล้วไปไม่ได้ หนักเหรอ ใช่ไหม ไม่น่าใช่ เดี๋ยวลองทิ้งดิ เอ้า รู้สึกว่าจะบักนะผม ชิบหายแล้วไดโนเสาร์กูบัก ดีมันดีลูกดีมันดี เออลูก ไป ทำไมขี่ไม่ได้ <laughs> ไม่ขี่ได้แต่ว่ามันเดินไม่ได้เป็นไรวะ อ่ะ ช่างแม่งอ่ะถ้างั้นก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กันด้วยนะครับผม เฮ้ยก็เหนื่อยมากนะเกมนี้สนุกไหมก็โอเคครับใช้ได้ แต่โทรศัพท์ผมคงจะ แหลก อยากภาพสวยกว่านี้ฮะ แต่โทรศัพท์แหลกไม่ไหวจริงๆก็ปิดคลิปเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ